หาหอยนะคะเนี่ย หาหอย โอ้ นี่หอยนี่ เอาไปกินเหรอคะ
จ้า ไปดองน้ำปลากิน
ดองน้ำปลากินเนาะ ลมแรงมากนะคะ ลมแรงมาก ไม่เหมาะกับการลงเล่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่เหมาะกับการลงเล่น เขาจะเอาหินมาวางไว้เป็นเหมือนกำแพงเนาะ ทำนบไม่ให้น้ำมันเข้ามา เป็นเหมือนกั้นไว้